สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาการบริหารความเสี่ยงดิจิตอลครับ ในรายวิชานี้นะครับจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดในการพัฒนาแผนงานเชิงกลยุทธ์นะครับ สู่สถาปัตยกรรมองค์กรครับ ว่ามีความสัมพันธ์อย่างไรครับ ต่อมาเป็นเรื่องของหลักของการจัดการครับ ปัจจัยที่มีส่วนผลักดัน และเป็นอุปสรรคต่อเป้าหมายขององค์กรครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเราจะได้เรียนรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรกับปัจจัยเกื้อหนุนต่างๆ ด้วย และที่ขาดไม่ได้ก็คือ หลักการในการจัดการความเปลี่ยนแปลง และหลักธรรมาภิบาลในองค์กรดิจิตอลครับ ไม่ว่าองค์กรจะเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือธรรมาภิบาล และการรองรับความเปลี่ยนแปลงครับ ในรายวิชานี้นะครับจะได้เรียนรู้กับอาจารย์ดนัยรัตน์ธนบดีธรรมจารีครับ ผู้ซึ่งมีประสบการณ์อย่างมากมายในการพัฒนาสถาปัตยกรรมองค์กรดิจิตอลอย่างช้านานเลยทีเดียว ในรายวิชานี้เรียนไม่ได้ยากครับ เพียงแค่เข้ามาทำแบบประเมินตนเองก่อนเรียน เพื่อดูผลการเรียนของตนเองเบื้องต้นว่าเอ๊ะเรื่องอะไรที่เรายังขาดไป และเรื่องอะไรที่เราต้องเสริมเพิ่มขึ้นครับ หลังจากนั้นศึกษาตามโมดูลต่างๆครับ จากคลิปวิดีโอการสอนประจำโมดูลนั้นๆครับ ให้เราเรียนรู้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว และที่ขาดไม่ได้ก็คือ การทำกิจกรรมครับ แล้วก็ทำแบบประเมินตนเองหลังเรียนด้วย ถ้าเป็นตามเงื่อนไขที่กำหนดก็จะได้ประกาศนียบัตรด้วยครับ แล้วพบกันนะครับ